สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เช้าวันนี้รีบมาดู รังนกนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอาเก็บมาไว้นะคะ เอามาทำไว้ให้ใหม่ เมื่อคืนนี้ฝนตกลมพัดแรงนะคะ แต่ในรังยังไม่เปียกนะคะ ใบไม้ปิดยังสนิทอยู่นะคะ ฝนตกไม่เปียกนะคะ แต่ตัวนกหายไปแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเช้านี้เขาแข็งแรงเขาบินไปไหนแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขาไปตั้งแต่ตอนเย็นที่แม่เขามาเรียกหรือเปล่า แต่เมื่อคืนนี้บ้านไร่วังพยอมก็กลับมืดนะ เช้าวันนี้ก็เลยเดิน ออกมาดูนะคะ ก็ไม่มีแล้วนะคะ สำหรับตรงแท้งน้ำของบ้านไร่วังพยอมก็เตียนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตียนโล่งไปแล้วนะคะ สงสารนกจังเลย แต่ปีกเขายาวแล้วเขาสามารถที่จะบินบินได้แต่ยังไม่ไกล ไม่รู้ว่าแม่เขาพาไปไหนหรือเปล่า นี่คือต้นกระพี้จันนะคะ กระพี้จันของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ถ้าใครอยากให้ได้พุ่มสวยก็ช่วงต้น สักประมาณ หนึ่งนิ้วก็สามารถที่จะตัดโคนแล้วก็ให้เขาแตกยอดมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เขาได้ลำต้นหลายๆต้นแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ พุ่มของเขาสวยดูดีนะคะ นี่ค่ะ ทุกต้นนะคะ แถบตรงนี้ก็เป็นกระพี้จั่นเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่นะคะ สำหรับชุดทางนี้ มีดอกแล้วนะคะ มีดอก ปีนี้มีดอกผ่านไปแล้วนะคะ ส่วนแถวทางนี้ก็เป็นพุทธนะคะ พุทธร้อยมาลัย ปีนี้แรงจัดดอกไม่ค่อยมีนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มกว่าๆฝนตกลงมานะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตกสักประมาณ สิบกว่านาทีได้นะคะ แต่ก็เม็ดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็พอให้ต้นไม้ได้ชุ่มชื่นได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นว่านกุมารทองนะคะ ตอนนี้ก็แตกเป็น ใบขึ้นมาเป็นปุ้มๆแล้วนะคะ ส่วนแถบทางนี้ เพิ่งจะแตกขึ้นมานะคะ เพราะว่าน้ำไม่เคยได้ลดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะแตก เพราะปกติเขาจะต้องออกดอก ไม่รู้ปีนี้จะออกดอกหรือเปล่า ว้าว นี่ ขนาดฝนตก ขนาดฝนไม่มีน้ำไม่ลดนะคะ ยังติดเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีแดงๆนะคะ ในยามเช้าวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ